เดี๋ยวเราไปส่งที่บ้านนะ
อืมเอาดิ อืมถึงแล้วนี่ไงห้องเรา
เธออยู่บ้านกับใครเหรอ
อ๋อวันนี้เราอยู่คนเดียว
อืมถ้าเราอยู่เป็นเพื่อนปะล่ะ
ก็ได้
ที่รัก แล้วเรามามีอะไรเหรอ
คือ
มีอะไรเหรอ
ไอซ์ เราท้องอ่ะ
เฮ้ยล้อเล่นปะเนี่ย
เราท้องท้องจริงๆ
แล้วไงอ่ะ
เฮ้ยทำไมพูดอย่างเงี้ยหมายความว่านายจะไม่รับผิดชอบใช่ไหม
ก็ไม่เอาเด็กออกดี
เฮ้ยนายเป็นพ่อคนนะเว้ย
เฮ้ยยังไงอ่ะ ก็ไม่เอาเด็กออกไม่งั้นก็เลิกกัน
เฮ้ยไม่อ่ะ ไอ้นายไม่รักเราแล้วเหรอ
แล้วอย่าเจออีกเลยนะ
ไอ้